โอ้โห กลับมาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงนี้กับ
จ้ะ
ASEAN Color นะฮะ หลังจากเราไปติดตามข่าวสารบันเทิงรอบรั้วอาเซียนกับเจวีนามา
ใช่แล้ว
จุดนี้เองเรากำลังจะเดินทางไปที่ unseen อีกที่หนึ่งของจังหวัดชลบุรีนะ แต่ว่าจะอุบไว้ก่อนว่าเป็นที่ไหนนะครับ
อืม ไม่บอกนะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ สีสันคนอาเซียนช็อปเที่ยวชิมชิลตะลุยกันไปนะคะ ตอนนี้ก็รอคุณผู้ชมอยู่แล้วไปกันเลยกับ ASEAN Colors เฮ้ย
Colors
ฉันมาเจองูไหมอะ
ASEAN Color สัปดาห์นี้เราจะพาไปว้าวกันที่กัมพูชา ก็จะไม่ให้ว้าวได้ยังไงล่ะครับ เชื่อไหมล่ะครับคุณผู้ชม สะพานไม้ที่เห็นอยู่นี้ ตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชาครับ เป็นสะพานที่ทำจากไม้ไผ่ที่ได้รับการบันทึกว่ายาวที่สุดในโลกมากกว่า หนึ่งกิโลเมตรครับ ยังครับยัง ยังว้าวไม่พอ แต่ขอให้ข้อมูลกันก่อนนะครับ สะพานไม้ไผ่แห่งนี้เชื่อมจากกำปงจามสู่เกาะปะเอนมันคือวิถีการเดินทางข้ามแม่น้ำโขงของชาวบ้านกัมพูชามามากกว่า แปดสิบ ปี แต่การสัญจรไปมาโดยใช้สะพานไม้ไผ่แห่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดทั้งปีนะครับ วิถีสะพานไม้ไผ่แห่งนี้จะเกิดขึ้นเฉพาะหน้าแล้งเท่านั้นครับ อ้าว แล้วทำไมแค่หน้าแล้งล่ะ ก็เพราะว่าช่วงของแม่น้ำโขงระหว่างกำปงจามกับเกาะปะเอนจะแห้งขอดจนเหลือแต่ดินขุยในช่วงหน้าแล้งทำให้การสัญจรโดยเรือไม่สามารถเป็นไปได้ ชาวบ้านเลยต้องสร้างสะพานไม้ไผ่นี้ขึ้นมา นั่นก็ทำให้สะพานไม้ไผ่นี้ยาวที่สุดในโลก และเป็นปรากฏการณ์ทางภูมิปัญญาของชาวบ้านที่เกิดขึ้นเพียงปีละครั้งนั่นเองครับ สะพานสร้างด้วยมือจากไม้ไผ่มากกว่า ห้าหมื่น ต้น มูลค่าการก่อสร้างและบำรุงรักษามากกว่า สอง ล้านบาทครับ ซึ่งจะเก็บจากค่าผ่านทางตลอดระยะเวลาการใช้งานในช่วงหน้าแล้ง และเมื่อหน้าแล้งสิ้นสุดลงก็จะเข้าสู่ฤดูมรสุมที่น้ำในแม่น้ำโขงจะไหลเอ่อสูงขึ้น และจะพัดสะพานไม้ไผ่นี้หายไปกับสายน้ำนั่นเองครับ แล้วชาวบ้านก็จะกลับไปใช้เรือเหมือนเดิม และเมื่อหน้าแล้งปีหน้ามาถึง ชาวบ้านก็สร้างมันขึ้นมาอีก วนเป็นวัฏจักรแบบนี้ทุกปีทุกปีเลยล่ะครับ แต่ว่าเรื่องว้าวของกำปงจามอาจมีอันต้องสะดุด
គាត់ឆ្លងស្ពានថ្មនោះហើយគេលែងឆ្លងអស់លុយទៅគេឆ្លងអត់អស់លុយណាហើយអញ្ចឹងទេហើយយើងយើងវាតែគេធ្វើអានោះហើយយើងអស់អស់គេហៅថាអស់សេវាសម្រាប់ពង្រើอะไรស្ពានអាស័យហ្នឹងហើយ។
รัฐบาลกัมพูชาสั่งสร้างสะพานปูนเพื่อทดแทนสะพานไม้ไผ่เดิมและจะให้ชาวบ้านใช้ฟรีอีกด้วยแต่เรื่องนี้ชาวบ้านกลับให้เหตุผลอีกแบบหนึ่งครับ
យើងនិយាយរួមទៅអ្នកភូមិអ្នកខ្លះមួយចំនួនក៏គេចង់បានអ្នកខ្លះក៏គេអត់ចង់បានអញ្ចឹងវាឆ្ងាយការធ្វើដំណើរគឺវាឆ្ងាយហើយអស់សហួយច្រើនទៀតទោះជាស្ពានអត់អស់លុយមែនតាមនេះយើងទោះតែវាអស់លុយមែនប៉ុន្តែវាជិតហើយសហួយទៅក៏វារៀងធូរថ្លៃដែរ។
สะพานปูนแห่งใหม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐเต็มจำนวนเพื่อเอื้อต่อการพัฒนาในระยะยาวของกำปงจามในด้านหนึ่งก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับแต่ก็ต้องแลกมากับการสูญเสียอัตลักษณ์ทางวิถีชีวิตบางอย่างที่สำคัญของกำปงจามไปในที่สุด
នឹកសំណោះថាបងព្រោះអីស្ពានអាស័យហ្នឹងគឺជាទេសចរមួយដែលល្អដែរនិយាយចំទៅទាក់ទាញភ្ញៀវទេសចរដែរអត់ដែលប្រទេសគេអត់ដែលមានមានតែប្រទេសយើងអញ្ចឹងថាវាទាក់ទាញមកភ្ញៀវទេសចរកាលណាវាបាត់បង់អាហ្នឹងទៅក៏យើងស្ដាយដែរប៉ុន្តែធ្វើម៉េចវាតម្រូវត្រូវការអញ្ចឹងត្រូវការជឿនលឿន។
สะพานไม้ไผ่ที่เป็นเรื่องว้าวในกัมพูชามามากกว่า แปดสิบ ปีก็มีอันต้องหลีกทางให้กับการพัฒนาที่จะเข้ามาทางเราก็หวังนะครับว่าจะเป็นการพัฒนาเพื่อเอื้อประโยชน์แก่ชุมชนท้องถิ่นอย่างแท้จริงครับ
อ้าวกลับมาแล้วจากการไปติดตาม ASEAN Color เป็นไงสัปดาห์นี้ก็ยังคงสีสันนะครับจัดจ้านเหมือนเดิมทุกสัปดาห์และเรา
เหมือนเดิมจริงๆ
ก็มาถึง unseen ที่สุดท้ายของวันนี้แล้วแคนดี้ครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ที่นี่นะคะ คือภูเขาหิมะ
ไหน
ฮะ
ร้อนขนาดนี้หิมะตรงไหน
มันสีขาวไงคุณไม่เห็นเหรอ
โอ้โห
อุ้ยเปรียบเทียบขนาดนี้
อ่ะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมหลายท่านก็อาจจะเคยเห็นนะครับภาพเนี่ยที่หลายคนแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่เหล่าฮิปสเตอร์เขาก็มาแชะแชะถ่ายรูปเช็คอินกันใช่ไหม
อ่า ใช่ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่นะก็ถือว่าแบบคือมันเป็นหินคลุกอะนะ
อ่ะ
เพื่อที่ว่าจะเตรียมการก่อสร้างมากกว่าดิฉันว่า
เออ ก็มันก็จะถ้าเกิดมาช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับก็จะฝุ่นน้อยหน่อยเนาะเพราะว่า
อืม ใช่แล้วค่ะ
น้ำเนี่ยก็ชะฝุ่นไปบางส่วนแล้วล่ะแต่น่าเสียดายเหลือเกินกันดิ
โอ้
เพราะว่านี่
อะไร
คือช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วก็หมดเวลาลงแล้ว
ใช่ แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามนะคะ ความน่ารักของเราสองคนได้ต่อทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอมสแลช
สแลชสวัสดีอาเซียนนะครับวันนี้เราสองคนเนี่ยซึ่งคิดไปเองว่าน่ารัก
อู้ ไว้
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแชะกันต่อตรงนู้น
สัปดาห์สัปดาห์หน้าเป็นอันซีนที่ไหนอะ
ไม่บอก
อ้าว
เดี๋ยวให้เขาไปบอกท้ายรายการ
อ้าวเหรอ
End credit ไงทุกคนก็บอกนี่ไม่เคยถ่ายรายการตัวเองไม่เคยดูรายการตัวเองเลยหรือไงฮะ เออ
คุณไปทางนู้นเลยไปทางนู้นเลย
ไปทางนู้นเลย อ้าว
ไม่เอา นิสัย
ไปเลย
ไปแล้ว โอ๊ย
อาเซียนทิปสัปดาห์นี้จะพามาสรรหาชาจีนกันค่ะ แต่ไม่ใช่ที่ประเทศไทย แต่เป็นที่มาเลเซีย ทิปแรกบอกเลยว่าใครที่ชอบติดปากว่าชาจีนชาจีน บางร้านอาหารในมาเลเซียอาจจะไม่ได้เสิร์ฟชาจากเมืองจีนแท้ๆก็ได้นะคะ ส่วนชาจีนแท้ๆที่เสิร์ฟในร้านอาหารของมาเลเซียมีทั้งหมด เจ็ด แบบ แบบแรกชื่อว่าชาเซียนเปียง หรือชามะลินั่นเอง ซึ่งให้กลิ่นหอมแบบอโรมา ดื่มง่าย พร้อมให้คุณประโยชน์มากมายแบบที่เรารู้จักคุ้นเคยกันดี เช่นลดคอเลสเตอรอลและความดัน ชาจูหัวเป็นชาแบบที่สองหรือชาสมุนไพรดอกเบญจมาศ ซึ่งเหมาะแก่การดื่มเรียกน้ำย่อยเป็นอย่างมาก จะแอบกระซิบบอกด้วยนะคะว่า ชาประเภทนี้นิยมสั่งกันมากเลยล่ะค่ะ และมีการทำเป็นแพ็กเกจออกมาวางขายตามซุปเปอร์มาร์เก็ตในมาเลเซียอีกด้วย สาม ชาปูเอ๋อเป็นหนึ่งในชายอดนิยมที่สั่งกันในร้านอาหารของมาเลเซียค่ะ มีรสชาติและกลิ่นหอมของเปลือกไม้ นิยมดื่มคู่กับติ่มซำ มีสรรพคุณช่วยย่อยอาหาร โดยเฉพาะขจัดไขมันส่วนเกินที่อาจติดมากับติ่มซำ สี่ ชากุ๊กบู เป็นชาผสมผสานของคนที่เลือกไม่ได้ว่าจะสั่งชาปูเอ๋อหรือชาดอกเบญจมาศดี เพราะเป็นชาที่รสชาติกลมกล่อมแบบปูเอ๋อแต่รสหอมหวานแบบดอกเบญจมาศ ห้า ชาเทวีเหล็กอูหลง หรือชาเทียกวนยิน นับเป็นชาจีนที่เสิร์ฟในร้านอาหารของมาเลเซียที่มีชื่อเสียงโด่งดังติดอันดับโลกใช่นะคะ และชื่อของชนิดชาก็ตั้งตามชื่อของพระมหาเทวีแห่งความเมตตา เป็นเพราะรสชาติที่บริสุทธิ์ของชานั่นเอง ชานี้มีสรรพคุณเด่นในเรื่องของกรดอะมิโน วิตามินหลากชนิด และสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ชาจีนลำดับที่หก มีชื่อว่าหลงจิน เป็นชาเขียวชนิดหนึ่งเหมาะสำหรับผู้รักสุขภาพเป็นอย่างมาก หรือมีชื่อเล่นว่ามังกรแห่งทะเลสาบตะวันตก ไม่ต้องตกใจไปค่ะ ว่าทำไมชื่อมันอลังการ ก็จริงๆแล้วมันเป็นถิ่นที่เขาปลูกชาประเภทหลงจินกันค่ะ คืออยู่ทางตะวันตกของประเทศจีน ในหมู่บ้านหลงจิน แห่งทะเลสาบตะวันตกมณฑลสีเจียงนั่นเอง ชาประเภทสุดท้ายที่เสิร์ฟกันในร้านอาหารประเทศมาเลเซียใน ASEAN Tips สัปดาห์นี้คือชาต๊กชูเฮียง ซึ่งถือว่าเป็นชาที่มีความโดดเด่นที่สุดในบรรดาชาจีนที่เสิร์ฟกัน เพราะเป็นชาอูหลงคิดค้นโดยนายลีตงเค ชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก ชาอูหลงขึ้นชื่อเรื่องรสชาติที่ลงตัวกับสีน้ำตาลพอเหมาะพอเจาะไม่เข้มจนเกินไป กับกลิ่นที่อโรมา อีกทั้งกำลังกลายเป็นยี่ห้อแบรนด์ดังของบรรดาผู้เสพชาชาวมาเลเซีย เลยทำให้ชาต๊กชูเฮียง มีชื่อเสียงติดอันดับต้นๆของชาที่สั่งกันในร้านอาหารในประเทศมาเลเซียกันเลยล่ะค่ะ
Welcome to Akok Tong.
เดินทางสู่เมืองแปร เมืองแห่งยุทธศาสตร์สำคัญของเมียนมาในยุคอาณานิคม จะมีสถานที่ใดบ้างที่ unseen ถึงขนาดที่คุณต้องร้องว้าว แล้วอุทานออกมาว่า แบบนี้ก็มีด้วยหรอ ห้ามพลาดในสวัสดีอาเซียนสัปดาห์หน้า
เจ็บใจ คนรักโดนรังแกข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย